งานศพงานบวชงานแต่งเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปขอร่วมทุกงาน ผมก็จะไปเฉพาะที่เขาเชิญ คือถ้าเขาเชิญแล้วเราไม่ไปนี่ก็ไม่ได้เขาเชิญเราก็ต้องไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้กระเสือกกระสนที่จะไปอยู่แล้วแต่ว่าเขาเชิญเราก็ไปแล้วก็เชิญผมก็ไปแทบจะทุกอาทิตย์แล้วก็ตลอด4 ปีมานี้ก็ยังไปต่อเนื่องนะครับทั้งที่ก็ไม่เคยใส่ซองสักบาทเดียว แล้วก็กินอิ่มด้วยทุกครั้งที่ไป <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นงานสวดเนี่ยไม่ใช่งานเผาเนี่ยงานสวดเนี่ยผมก็ได้กลับข้าวกลับบ้านทุกครั้ง ได้เยอะด้วย เราก็เริ่มต้นแบบนี้ด้วยการไม่ใส่ไม่เห็นมีใครว่าแล้วก็ทำต่อไปได้ครับที่เราก็ควรจะทำด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพวงหรีด สุดท้ายก็ได้ไอเดียว่า พวงหรีด work มันคือการโฆษณาที่ มันเป็นการตลาดที่โคตรคุ้มเลย300 บาทกับการที่สวด7 วันมีคนเห็น 200-300 คนทุกวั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 นชื่อเรา เขาถึงทำกันไงครับ300 บาทผมก็ใช้3งาน ให้มรรคทายกเก็บไว้ให้ใช้3รอบ ก็ประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้
สักแวบหนึ่งไหมที่อ้าววันนี้กูใส่ซองสักหน่อย
ไม่เคยครับผมคือมันเหมือนกับการเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ถ้าคุณเซอร์ไพรส์ครั้งแรกไปแล้วคุณต้องเซอร์ไพรส์ตลอดชีวิตอะ ผมก็คิดแบบนั้น